จากวันนั้นฉันก็มองโลกไม่เหมือนเดิมสิ่งที่สวยงามในชีวิตที่พบเจอคงไม่เหลือคุณค่าอีกแล้ว,วาทุกบทแทนด้วยดวงก็คงนั้นของเธอปฏิทินากนี้มีไว้เพื่อนับวั นาฬิกามีไว้ฟูกคอยนับนาทีของชีวิตฉันนับตจดจากนี้ที่จะมีไว้เพื่อเธอเท่านั้นขออยู่ในชีวิตที่เหลือของเธอได้ไหมอยากืมตาหนูนใจพอเธอทุกวันสุกท้าย อยากเป็นคนที่ได้รองดูดาวข้างเธออีกหมื่นวันและเอ็มไปจูงที่เธอสุดลานครั้งอยู่กับฉันไปน,นานๆในเธอ